สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับอยู่กับปืนนี่ปืนแก๊ปเหล็กนี่เป็นปืนแก๊ปเหล็กจากของพี่เอกชัยนะครับผมนะได้ส่งมาซ่อมนะครับกับทางร้านต้นแคปกัน อาการของปืนพี่เขาก็คือว่า มัน กดไม่ค่อยลงนะกดไม่ค่อยลงไม่ใช่หมายถึงโม่นะหมายถึงว่านี่ไกปืนมันแข็งมากนะฮะบางทีแบบแทบจะขว้างทิ้งอ่ะคือแบบกดไม่ลงจริงๆมันแข็งมากนะฮะ นะประมาณนั้นขนาดคนตัวใหญ่ๆกดนี่ยังจะไม่ค่อยลงเลยฮะก็ได้เอามาซ่อมกับร้านต้นแคปกันครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช้งานได้ปกตินะฮะ ระบบก็ใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ นี่ฮะ ฟังเสียง กดไปจนแบบปวดนิ้วอ่ะบอกเลย นะหลังจากที่ซ่อมเสร็จคือความพลิ้วเนี่ยบอกเลยว่าพลิ้วเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไร แบบส่งมาแก้นะก็ถ้าปืนมีปัญหาก็ส่งมาให้ทางร้านต้นแคปกันซ่อมได้ครับผมนี่ นะ โคตรจะแสนถูกเลยครับผม แต่ว่าเราบริการด้วยใจนะครับบริการทุกระดับประทับใจนะ สโลแกนคุ้นๆสโลแกนคุ้นๆ นั่นแหละครับผมก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับต้นแคปกันด้วยครับผม อย่าลืมแชร์กันไปเยอะๆกดไลค์ด้วยนะซื้อของก็ได้ไม่ซื้อของก็ได้ไม่ว่ากันนะแต่ที่สำคัญคืออย่าลืมกดถูกใจและก็กดติดตามร้านแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ เป็นการสร้างเขาเรียกนะสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าหน่อยให้กับทางร้านต้นแคปกันหน่อยนะ ช่วยๆกันหน่อยทำมาหากินนิดนึงนะโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะเอาปืนตัวไหนมาโชว์ให้ดูหรือว่าจะมาแต่งปืนตัวไหนอีกนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบาย